สวัสดีครับทุกคนครับ คุณหลวงครับ วันนี้อยู่ที่สต็อกเก็บรถประเวศเองครับผมวันนี้มาเตรียมทำรถตรวจรถส่งมอบรถในอาทิตย์หน้านั่นเองครับ ก็คันที่อยู่ข้างหลังนี้ก็เป็นในส่วนของตัว Nissan Kicks e-Power ครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น V นะครับ ลูกค้าจากช่อง YouTube ก็สั่งเข้ามานะครับ ก็เตรียมส่งมอบกัน คันนี้มีทำอะไรบ้างถือโอกาสไปตรวจรถให้ลูกค้าดูด้วยกันเลย คันนี้นะครับเป็นราคาอ่ารวมสีขาวมุกแล้วก็จะเป็นราคา แปดห้าเก้าเก้าร้อย นะเพราะฉะนั้นรุ่น V เนี่ยราคา แปดสี่เก้าเก้าร้อย บวกค่าสีขาวมุกอีก หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองนะครับ หน้าตาภายนอกก็เหมือนจากที่เราเคยเห็นเห็นกันอยู่แล้วนะครับ มีไฟตัดหมอกแล้วไฟหน้า แอล อี ดี ซึ่งก็เป็นเหมือนกันในเกือบทุกรุ่น ด้านข้างนะครับล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วเหมือนกันนะครับ คันนี้ติดตั้งฟิล์มเซรามิกไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าเลือกความเข้มประมาณ สี่สิบหกสิบ นะครับ ลูกค้าเป็นลูกค้าเก่าที่เคยใช้นิสสันออมิร่ามาอยู่แล้วนะครับ ก็เพราะนั้นเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นรุ่นนี้ก็ขับสบายขึ้นแน่นอน ออปชั่นเยอะขึ้นนะครับ น้องเจถ้าเกิดคันนี้เดี๋ยวแนะนำการใช้งานก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะคันเดิมมา อาจจะไม่ค่อยได้มีเทคโนโลยีอะไรมากมายนะเพราะเป็นรุ่นนี้จะมีค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ติดตั้งคิ้วกันศาสตร์ไปแล้วซึ่งเป็นหนึ่งในชุดอุปกรณ์ของ Popular Package นะครับ เป็นของแท้มันจะมีประกอบไปด้วยชุดคิ้วกันศาสตร์นะครับ แล้วก็ตัวปลายท่อ ปลายท่อนิสสันนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวถาดท้าย มาเปิดด้านหลังให้ดูก่อน ถาดท้ายนะครับยังอยู่ในห่อไม่ได้แกะให้ ชิ้นนี้คือชิ้นที่อยู่ใต้กันชนข้างหน้าครับ ตัวใต้ท้อง เพราะว่าในชุด Popular Package นั้นนะก็จะมีตัวแผ่นปิดใต้ท้องชิ้นใหญ่กว่านะครับ ก็เลยถอดชิ้นเดิมกลับไว้ไปเป็น spare ไว้ให้ด้วย แล้วก็จะมีในส่วนของตัวอุปกรณ์ตกแต่งอะไรอีก ในส่วนของตัวคิ้วบันไดสแตนเลสเนาะนี่เป็นแบบนี้เลยของแท้ดูดีพลาสติกดูตัวสแตนเลสดูไม่ก้องแก๊งนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวแป้นวางเท้าแบบสปอร์ต อันนี้ก็ถูกติดตั้งให้ไปเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของตัวการใช้งานนะครับ ถ้าเกิดไงถือโอกาสแนะนำไปเลย กุญแจอัจฉริยะนะครับ มีให้สองชุดเนาะ เมื่อเราอยู่ใกล้ๆรถเนี่ยเราก็สามารถกดล็อกรถนะครับ กระจกข้างก็จะพับด้วย กดอีกครั้งหนึ่งก็จะปลดล็อกรถนะครับ ภายในมีอะไรบ้างในส่วนของตัวแผงด้านข้างนะครับ มีชุดแต่ง Stylish Package สำหรับรุ่น V ก็มีในส่วนของตัวแถบไฟเปลี่ยนสีได้เจ็ดสีนะครับ ก็มากดเปลี่ยนสีได้จากปุ่มนี้ Ambient Light นั่นเองนะครับ มีปุ่ม วี ดี ซี ควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ซึ่งก็สามารถปิดเปิดการทำงานได้ แล้วก็ตัวตั้งความสูงของตัวไฟหน้านะครับถ้าจะมีตัวสามจะต่ำสุด แต่ถ้าเกิดจะค่อยๆให้สูงขึ้นก็คือศูนย์จะสูงสุดนะครับ ก็ลองดูถ้าเกิดวิ่งในเมืองนะครับ อาจจะใช้ต่ำสุดก่อน แต่ถ้าเกิดเวลาเดินทางไกล เราอยากให้ไฟหน้ามันสาดส่องไปไกลมาก เราก็ปรับเป็นสูงก็ได้ เพราะถ้าเกิดบางทีเราใช้ในเมืองแล้วปรับสูงไว้อาจจะไปแยงตาคันที่ขับสวนมาก็ได้นะครับ ลองดู แผงด้านข้างก็มีกระจกไฟฟ้านะครับสี่บานนะครับ ปุ่มล็อกกระจกนะครับ ปุ่ม central lock รุ่นนี้ไม่ล็อกออโต้เพราะฉะนั้นเวลาขึ้นรถก็กดล็อกรถด้วย ปุ่มพับกระจกมองข้าง ซึ่งเมื่อกี้เราตั้งไว้แล้ว เวลาที่เราล็อกรถมันก็จะพับให้เองอยู่แล้วนะครับ ปุ่มปรับกระจกอยากปรับกระจกหูช้างบานขวาหรือบานซ้ายก็สับไปทางด้านนั้นก่อนแล้วก็ขึ้นลงซ้ายขวาได้เลยนะครับ ในส่วนของตัวการตกแต่งเนี่ยในรุ่นที่เกิดรุ่น V ขึ้นไปก็จะเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วไม่เหมือนรุ่น E ยังเป็นเบาะผ้าเนาะซึ่ง V กับ วี แอล ก็จะเหมือนกันแหละเป็นเบาะหนังเดินด้ายสีเทาประมาณนี้นะครับแผงด้านข้างเดี๋ยวขึ้นไปดูบนรถกัน ในส่วนของรุ่น V เนี่ยหน้าตาโดยรวมก็จะคล้ายๆกับรุ่น วี แอล นะครับต่างที่ตัวกระจกจะไม่ใช่ตัว Intelligent Rear View Mirror นะเป็นกระจกมองหลังแบบธรรมดา แล้วก็ปรับหลบแสงได้แบบนี้เป็นแมนนวลที่เราเคยใช้งานกัน ขึ้นมาบนรถแล้วปุ่ม Start รถอยู่ด้านนี้นะครับ ขออนุญาต Start รถให้ดูเลย เวลา Start รถเนี่ยด้วยความที่ Nissan Kicks e-Power เนี่ยกด Start แล้วแต่เงียบไม่มีเสียงอะไรเลย ตอนนี้เพราะแบตเตอรี่เพียงพอนะครับ รถก็เลยไม่มีการปั่นเครื่องยนต์ไม่มีการสตาร์ทขึ้นมา วิธีสังเกตว่ารถเราสตาร์ทหรือยังพร้อมขับเคลื่อนหรือยังก็คือดูรูปรถสีเขียวๆนะครับนั่นหมายความว่ารถเราสตาร์ทแล้วพร้อมขับเคลื่อนไปข้างหน้าแล้วนั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวหน้าจอแสดงผลก่อนของรุ่นทุกรุ่นของ อี วี และ วี แอล ก็คือจะเป็นหน้าจอแบบนี้หมดนะครับระบบขับเคลื่อนเราได้เหมือนกันหมดอยู่แล้ว เมื่อกี้แนะนำด้านข้างแล้วนะครับ มาดูในส่วนของตัวบนพวงมาลัย รุ่น V นะครับก็จะมีในส่วนของตัวปุ่ม Multifunction นะครับ ปรับในส่วนของตัวเครื่องเสียงสถานีวิทยุนะครับ แล้วก็ปุ่ม Return กลับ และในส่วนของตัวหน้าจอเรือนไมล์เราก็จะดูปุ่มนี้ในการบังคับทิศทางนะครับในการใช้งาน มาด้านขวาก่อนด้านขวาก่อน ในส่วนของปุ่มด้านขวาจะเป็นในส่วนของตัวเชื่อมต่อบลูทูธแล้วเราสามารถรับสายวางสายโทรศัพท์นะครับ หรือใช้ Google Voice ในการกดคำสั่งเสียงจากปุ่มนี้ได้ และปุ่มนี้คือปุ่ม Cruise Control ในการเปิดปิดครับเวลาเรากดเปิดนะครับ หน้าจอตรงนี้มันจะขึ้นขึ้นมาแล้วผมกดปิด มันก็จะดับไปเนาะเวลาใช้งานสมมติถ้าเกิดวิ่งกลับนะมารับรถเสร็จแล้ววิ่งกลับมอเตอร์เวย์นะครับ ก็เราสามารถเปิดเสร็จแล้วให้เราเหยียบไปถึงความเร็วที่ต้องการก่อน แล้วก็เซต กดค้างไว้ปุ๊บ ตัวเลขก็จะล็อกให้สมมติอยากขับที่ หนึ่งร้อย กดเซตปุ๊บ มันก็จะล็อกไว้ที่ หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็เราก็ปล่อยเท้าจากคันเร่งได้เลย มันก็จะวิ่งที่ความเร็ว หนึ่งร้อย ครับไม่ต้องกลัวโดนใบสั่งเนาะถ้าเกิดในกรณีมีรถคันหน้าชะลอตัวเบรกตัวเราจะกดแตะเบรกก็ได้ มันก็จะมีการยกเลิกนะครับ กดปุ่ม cancel ก็ได้ หรือกดปิดไปเลยก็ได้เมื่อถึงใกล้ถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับ และถ้าเกิดระหว่างขับนะครับ สมมติถ้าเกิดขับ หนึ่งร้อย แล้วอยากจะลดลงมา เอ๊ะ มันจะเพิ่มหรือลดเราเรากดบวกกดลบได้เลยนะครับ ตัวเลขก็จะขึ้นลงทีละหนึ่งนั่นเอง ใช้งานง่ายไม่ยากครับ ใช้แล้วจะชอบ ในส่วนของตัวพวงมาลัยด้านซ้ายนะครับที่ปรับเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวหน้าจอแสดงผล ซึ่งหน้าจอแสดงผลมีอะไรบ้างก็มีนาฬิกาอุณหภูมิภายนอกตำแหน่งเกียร์นะครับ น้ำมันในถังมีประมาณเกือบเกือบครึ่งถัง ตัวเลขสองสี่หกนั่นคือน้ำมันในถังก็ได้ประมาณ สองร้อยสี่สิบหก กิโลนะครับ เลขไมล์รวมคือ สิบ กิโล ระดับขนาดของแบตเตอรี่ตอนนี้อยู่ที่ประมาณหนึ่งขีดนะครับเดี๋ยวสักพักเครื่องก็ติดแล้วล่ะเพื่อที่จะชาร์จพลังงานเข้ามา เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาจากบนพวงมาลัยได้เลยนะครับเราก็จะไปดูว่าหน้าจอต่อไปมีอะไร audio วิทยุเราไม่ได้เปิดขึ้นไหนก็ยังไม่ได้แสดงผลนะครับ อัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันเวลาเราใช้งานแล้วนะครับเราอยากจะรู้ว่าเราใช้น้ำมันประหยัดไหมไม่ประหยัดนะครับทุกครั้งที่เติมน้ำมันนะครับช่วยมารีเซ็ตหน้าจอโดยการกดปุ่มโอเคค้างหน่อยนะครับมันก็จะรีเซ็ตให้จะได้ดูว่าโอเคทางนี้วิ่งได้เท่าไหร่สิบเจ็ดกิโลลิตรสิบแปดกิโลลิตรยี่สิบกิโลลิตรนะครับจะได้เป็นการ challenge ตัวเองด้วยว่าเราประหยัดแค่ไหนนะครับหน้าจอการเตือนถ้าหน้าจอที่มันมีปุ่มด้านซ้ายนะครับมีตำแหน่งลงเนี่ยคือมันมีเมนูข้างเคียงด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้านะครับในตัวนี้ก็มีในส่วนตัวความเร็วแบบดิจิตอล แล้วก็ในส่วนตัวค่าเฉลี่ยในการขับขี่ทั้งหลายของเรานะครับแล้วก็อุณหภูมิถามว่าเนี่ยที่ลูกค้าถามว่ามีเกจวัดความร้อนไหมมันจะมีแบบนี้นะครับหน้าตาแบบนี้ถ้าเกิดความร้อนขึ้นสูงมันก็จะปรี๊ดขึ้นไปแถบแดงเลยนั่นเอง หน้าจอต่อมาก็เป็นหน้าจอการตั้งค่าผู้ขับขี่ครับซึ่งระบบความปลอดภัยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเบรกฉุกเฉินเตือนการชนตรวจจับความเคลื่อนไหวเตือนเมื่อล้าขณะขับขี่นะครับเปิดมาให้แล้วนะครับแนะนำว่าก็ใช้งานโดยเปิดไว้ก็ได้นะครับไม่ต้องไปปิดของเขาเนี่ยเครื่องติดแล้วชาร์จแบตแล้ว แล้วก็ในส่วนตัว Customize ก็คือการปรับแต่งหน้าจอเมื่อสักครู่นี้ว่าจะเอาหน้าจอเมนูไหนขึ้นมาใช้งานนะครับการปรับตั้งค่า Vehicle อย่างเช่นล็อกประตูให้มีไฟกระพริบไหมมีเสียงกระพริบไหมก็ตั้งค่าเป็นค่าเดิมโรงงานไว้ให้นะครับ Language ก็สามารถเปลี่ยนภาษาไทยภาษาอังกฤษได้สองภาษานั่นเอง ประมาณนี้ในส่วนของตัวหน้าจอนะครับ ส่วนตำแหน่งเกียร์นะครับ P ก็คือตำแหน่งที่เราใช้อยู่คือ P ซึ่งมาอ้างอิงถึงระบบก่อนนะเมื่อกี้เราให้ดูอุปกรณ์ตกแต่งไปแล้วเรามาดูในส่วนของตัวการขับขี่กัน โหมดการขับขี่ด้านนี้นะครับเหมือนกันทุกรุ่นเลย E V หรือ วี แอล นั่นเองเบรกมือไฟฟ้านะครับดึงขึ้นมาไฟติดก็คือเบรกมือไฟฟ้าทำงานเวลาปลดก็ใช้กดลงแต่ต้องเหยียบเบรกด้วยนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาจะไม่ปลดให้ ระบบออโต้โฮนะครับก็เป็นระบบที่ช่วยเบรกแทนเราเวลาติดไฟแดงหรือเราหยุดนิ่งขณะที่เราการเคลื่อนไหวนะครับก็ระบบนี้ช่วยลดการไม่ไหลได้เวลารถหยุดนิ่งนะครับเบรกปุ๊บเนี่ย รถก็จะไม่ไหลไปแล้วเราปล่อยเท้าได้เลยครับปล่อยไปเลยสุดท้ายพอคันหน้าเคลื่อนตัวเราก็เหยียบคันเร่งต่อได้เลย ซึ่งระบบนี้ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะครับถึงจะทำงานเนาะมันถ้าเกิดไม่คาดจะไม่ทำงาน แล้วก็พวก Drive Mode ในโหมดการขับขี่ อี วี Mode Drive Mode นะครับโหมดการขับมีหลักๆประมาณสามถ้าเป็นตัวนี้นะครับ normal mode ก็คือ standard เหมือนรถคันที่เจเคยขับอยู่ปัจจุบันเลยก็คือขับไปทุกอย่างก็เหมือนเดิมอารมณ์เดียวกันนะครับแต่ถ้าเกิดกดหนึ่งครั้งครับมาดูที่หน้าจอมันจะเปลี่ยนเป็น Sport Mode กดอีกหนึ่งครั้งนะครับก็จะกลายเป็น Eco Mode กดอีกหนึ่งครั้งก็จะกลับมาเมนูธรรมดาอันนี้ก็จะหมุนวนกันไปนะครับ ซึ่งในกรณีที่เราใช้เป็น Sport Mode นะครับ มันก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังก็คือ มันจะมีการหน่วงพลังงาน เราก็จะเหยียบด้วยการออกตัวด้วยพละกำลังเต็มที่ของเขานะครับ แต่เมื่อเราถอนเท้าจากคันเร่งนะครับ รถมันจะมีการหน่วง ช่วยอะไรช่วยในการ generate พลังงานกลับไปแบตเตอรี่นั่นเองทำให้เราได้ความประหยัดมากขึ้น ข้อดีที่เกิดเราใช้บ่อยๆ จนชำนาญแล้วนะครับ เราก็จะไม่ต้องแทบไม่ต้องใช้เบรกเท่าไหร่เลย เราจะลดการใช้ผ้าเบรกไปได้เยอะนะครับ ได้ความประหยัดด้วยแล้วก็ลดการเมื่อยล้าด้วย ส่วนเจ้า Eco Mode มันก็จะคล้ายๆกันแต่ว่า Eco Mode จะออกตัวด้วยพละกำลังที่น้อยลงหน่อยหนึ่งอาจจะสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เหมาะกับการใช้งานในเมืองไม่ไม่จำเป็นต้องใช้อัตราเร่งจี๊ดจ๊าดเท่าไหร่ แล้วก็ใช้ Eco Mode ไปเนาะแล้วก็มันก็จะมีการหน่วงพลังงานกลับมาให้ด้วยนั่นเองนะอันนี้คือการทำงานของ Sport Mode และ Eco Mode ในขณะที่ อี วี Mode นะครับ อี วี Mode เนี่ยต้องทำงานอยู่ใน Sport หรือ Eco Mode อี วี Mode คืออะไร อี วี Mode คือจะพยายามบังคับให้ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ที่มีเท่านั้นไม่ให้เครื่องสตาร์ทติดเลย เพื่อที่อะไรบางที่เราอาจจะใช้ในสถานการณ์ที่อาจจะต้องเข้าไปในชุมชน หรือเข้าไปในโรงพยาบาลไม่อยากให้มีเสียงดังมากนะครับ หรือแม้กระทั่งเข้าออกบ้านกลางค่ำกลางคืนไม่อยากให้มีเสียงดังมากเราใช้ อี วี Mode ได้ ลูกค้าเคยถามว่า อี วี Mode เนี่ยวิ่งได้ไกลสุดเท่าไหร่นะครับ เอาจริงแล้วถ้าเกิดเป็น อี วี จริงๆเนี่ยเราวิ่งไหลๆไป สี่สิบห้าสิบ ผมว่าประมาณสัก สามสี่ กิโลนี่ก็เต็มที่แล้ว เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากดคันเร่งหนักหน่อยนะครับ ระบบควบคุมเขาจะคิดว่าเราต้องการพลังงานและเขาจะไม่ปล่อยให้แบตเตอรี่เหลือน้อยหรือแบบใช้จนหมดเกลี้ยงอ่ะเขาต้องรีบปั่นพลังงานมารอก่อน เพราะฉะนั้นน่ะ อี วี เหมาะกับการใช้งานในช่วงที่แบบรถติดมากๆ ใช้ความเร็วน้อยๆรถไหลๆ หรือแม้กระทั่งที่ผมเคยบอกว่าจอดรถทำธุระก็ได้ ถ้าแบบไม่อยากให้เครื่องติดจอดอยู่ในอาคารจอดรถนะครับ เขาห้ามสตาร์ทเครื่อง เราก็ใช้ อี วี Mode สามารถนั่งรอทำธุระในรถได้ประมาณครึ่งชั่วโมง ถ้าแบตเตอรี่เต็มนะครับ กลับมาที่นี่อีกนะครับ ในการใช้งานการขับเคลื่อน แล้วก็เวลาเข้าสวิตช์คันเร่งนะครับ มันก็จะเป็นการเข้าโดยกลับมาอยู่ตรงกลางเสมอ เพราะฉะนั้นเราต้องคอยสังเกตว่าตอนนี้อยู่เกียร์อะไรนะครับ ถอยไปดันไปสุดเป็นเกียร์ R อะไรพวกนี้ครับ อันนี้ก็อาจจะมาลองใช้โหมดการขับเคลื่อนอีกทีถ้าเกิดใช้จากคันเก่ามาจะไม่คุ้นกับคันนี้ก็เดี๋ยวมาลองเข้าเกียร์กันดูอีกทีหนึ่งนะครับ จะมี D mode slash B เนี่ยก็คือ D ก็คือ Drive mode นั่นแหละ แต่ว่าตัว B mode ก็คือเหมาะกับการขับลงทางชันมากๆ เพราะมันจะมีการหน่วงแล้วก็ช่วยชาร์จพลังงานด้วยนะครับ แล้วก็ลดการใช้ผ้าเบรกนั่นเอง ตัวปรับอ่าไฟหน้าเนาะรุ่นนี้ก็มีไฟหรี่ไฟต่ำ auto ก็คือ standard ก็คือสามารถเปิดปิดไฟหน้าเองได้ถ้าเราตั้ง auto ไว้ มีไฟตัดหมอกอยู่ด้านในแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายเป็นตัวที่ปัดน้ำฝนนะครับ ปรับสามารถปรับหน่วงได้นะครับ หน่วงตามน้ำฝนฝนเยอะหน่อย มันก็จะไปประมาณสักหนึ่งวินาทีสองวินาทีไปทีหนึ่งอันนี้คือหน่วงแบบฝนเยอะนะครับ แต่ถ้าเกิดหน่วงน้อยๆเลยเนี่ยฝนน้อยๆก็อาจจะมาได้เป็นสิบวินาทีกว่าจะไปทีหนึ่ง แล้วก็จะมี slow มี high นะครับ เวลาเราจะฉีดน้ำเราดึงเข้าหาตัวนะครับ ก็เป็นการฉีดน้ำข้างหน้า แต่ถ้าเกิดเราผลักออกจะเป็นการฉีดน้ำข้างหลัง เห็นไหมนี่ฉีดน้ำข้างหลังนะครับ มันจะมีหน้าและหลังเนาะ แล้วก็ด้านใต้นี้เป็นตัวที่ปรับพวงมาลัยนะครับ ปลดล็อกออกมา ดันเข้าดันออกได้นะครับ ขึ้นลง แล้วก็ล็อกกลับเข้าไปที่เดิมนั่นเอง ในส่วนของตัวแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ อุณหภูมิก็ปรับพัดลมได้เลย ปรับอุณหภูมิได้ทางด้านนี้นะครับ เวลาใช้งาน เอ ซี ติดนะครับ อากาศหมุนเวียนภายในติดก็คือถูกต้องนะครับ แล้วก็มีตัวไล่ฝ้าด้านหลังนะครับ โหมดการเป่าหน้าเป่าขาอะไรเลือกกดได้เลย แล้วก็ตัวไล่ฝ้าด้านหน้าโดยการเป่าลมขึ้นกระจกด้านหน้านั่นเองนะครับ แล้วก็ตัววิทยุ วิทยุเมื่อเราเข้าเกียร์ถอยหลังอ่ะ มันก็จะแสดงภาพในส่วนของตัวรอบทิศทางให้อยู่แล้วพร้อมกับทางด้านหลังนะครับ แต่ถ้าเกิดในกรณีอยากดูด้านหน้า เราก็เพียงแค่กดปุ่มคาเมล่าเราก็จะเห็นภาพจากกล้องด้านหน้าและเส้นมีเส้นด้วยเนาะ เวลาวิ่ง เราจะได้รู้ว่าถ้าเส้นสีเขียวพ้นก็แสดงว่าหน้ารถเราพ้นนะครับ แล้วก็มีรอบทิศทางให้ เสร็จแล้ว เอ็ม โอ ดี คือตัวจับความเคลื่อนไหวรอบรถนะครับ กดคาเมล่าอีกหนึ่งรอบนะครับ เราจะสามารถดูฟุตบาทด้านซ้ายได้ เพราะว่าเราขับรถชิดซ้ายเนาะ เพราะฉะนั้นบางทีเราจอดรถเข้าฟุตบาทแล้ว อาจจะไม่คุ้นชินกับรถคันใหม่ของเราก็กลัวจะจอดขนานไหม แม็กจะเบียดไหม แล้วก็ใช้กล้องช่วยดูได้นั่นเอง เวลาเปิดกล้องนะครับ เราเปิดกล้องไว้แล้วเนี่ย แล้วเราขับขี่ไปด้วยความเร็วเกินประมาณ สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ มันจะตัดให้เองนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะวิ่งไปด้วยพร้อมกับดูกล้องไปด้วย เพราะว่าอาจจะทำให้เราตาลายได้ เพราะนั้นก็ไม่ต้องกังวลนะครับ วิทยุก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็อื่นๆก็เป็นพวกไฟเพดงเพดานเป็น แอล อี ดี อยู่แล้วนะครับ แบบนี้ รุ่น V เป็น แอล อี ดี เหมือนกับรุ่น วี แอล ยกเว้นถ้าเกิดเป็นรุ่น E อาจจะเป็นไฟแบบฮาโลเจนนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ในส่วนของตัวการใช้งานนะครับ ด้านล่างจะเป็นในส่วนของตัวที่เปิดฝากระโปรงหน้าและที่เปิดถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันอยู่ด้านซ้ายเหมือนคันเดิมนะครับ ก็เติมแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดโซฮอล์เก้าสิบห้าหรือ อี ยี่สิบ ประหยัดที่สุดเลยก็คือ อี ยี่สิบ นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็อุปกรณ์ติดตั้งตกแต่งไปแล้วแหละเดี๋ยวฟิล์มก็สามารถกดกระจกใช้งานได้เลยในช่วงอาทิตย์หน้าที่มารับรถนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันรับรถแนะนำการใช้งานอีกทีหนึ่งวันนี้ขออนุญาตแนะนำประมาณนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเผื่อถ้าเกิดรับรถไปแล้ว ลืมในการแนะนำแนะนำอะไรกันไปลืมก็สามารถกลับมาดูคลิปนี้ได้นะครับ อันนี้ก็เผื่อเป็นประโยชน์กับทุกท่านด้วยที่ใช้รุ่นนี้อยู่ แล้วก็ไม่แน่ใจว่ารถของเรามีออปชันอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นการแนะนำมาให้ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ใครมีคำถามสงสัยอะไรอยากได้คลิปอะไรประมาณไหนแนะนำการใช้งานอะไรก็สามารถสอบถามมาได้นะครับ ถ้าเกิดมีโอกาสก็จะรีบทำให้ชมกัน ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ